ที่มันทำลายระบบนิเวศของทะเลน้ำจืดน้ำกร่อยมันอยู่ได้หมดปลาหมอสีคางดำ
ค่ะ มันไปกินลูก
ปลาหมอคางดำนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นที่กังวลของผู้เลี้ยงปลาที่ภาคใต้อยู่นะคะ เพราะว่าปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์หรือว่า
ตรงจุดนี้นะครับจากการสำรวจนะครับพบว่ามีปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับและก็
ปลาหมอคางดำกลายเป็นคำค้นหายอดนิยมในช่วงหลายวันที่ผ่านมา จนทำให้บางคนอาจสงสัยว่าปลาชนิดนี้คืออะไร มีที่มาจากไหน รวมถึงมีประโยชน์หรืออันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลาหมอคางดำ พร้อมไขคำตอบวิธีแก้ไขปัญหาการระบาดของปลาเอเลี่ยนสปีชีส์นี้กันครับ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกันกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปลาหมอคางดำ มีลักษณะคล้ายปลาหมอเทศและปลานิล แต่บริเวณใต้คางจะมีสีดำ และโดยส่วนใหญ่มีขนาดเล็กกว่า ปลาชนิดนี้ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกา กระทั่งถูกนำเข้ามายังประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนจนเกิดการแพร่ระบาด แต่ยังไม่เป็นที่สนใจเพราะยังมีจำนวนไม่มาก และยังไม่มีผลกระทบต่อการทำการประมง และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จนไม่กี่ปีที่ผ่านมาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ปัจจุบันข้อมูลจากกรมประมงที่มีการรายงานพบว่า ปลาหมอคางดำมีการแพร่กระจายออกไปแล้ว สิบสาม จังหวัดบริเวณอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดระยอง ลงไปถึงทางใต้ในจังหวัดสงขลา จะสังเกตได้ว่า ปลาหมอคางดำจะอาศัยอยู่บริเวณเขตชายฝั่งทะเลของประเทศไทย และแม่น้ำ ลำคลองที่เชื่อมต่อกับชายฝั่งเป็นหลัก โดยปัจจัยที่มีการแพร่กระจายคือ ปลาหมอคางดำสามารถอาศัยอยู่ได้ในน้ำจืด น้ำเค็ม และอาศัยอยู่ได้ดีมากในบริเวณน้ำกร่อย อีกปัจจัยคือ ปลาหมอคางดำมีการฟักไข่ในปาก โดยเฉลี่ยครั้งหนึ่งจะมีไข่ ห้าสิบถึงสามร้อย ฟอง และอาจจะถึง ห้าร้อย ฟอง ขึ้นอยู่กับขนาด ซึ่งตัวผู้จะดูแลตัวอ่อนค่อนข้างดี ทำให้อัตราการรอดตายของลูกสูงขึ้น คอกหนึ่งอาจจะรอดถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อลูกออกมาจากปากก็จะตัวโตพอหาอาหารได้เองแล้วครับ ปลาหมอคางดำเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร กลายเป็นคำถามที่หลายคนคนสงสัย โดยปลาหมอคางดำมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกา นิยมอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำกร่อย ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีการนำเข้าปลาสายพันธุ์ดังกล่าวไปยังหลายทวีปทั่วโลก รวมถึงทวีปเอเชีย และในประเทศไทยดังนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมงอนุญาตให้บริษัทนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทได้นำปลาหมอคางดำจำนวน สองพัน ตัวมาเลี้ยงที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยระบุว่าตายเกือบทั้งหมดและได้ทำการกำจัดทิ้งแล้ว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกษตรกรชาวสมุทรสงครามพบการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมประมงได้แก้ไขประกาศกระทรวง ห้ามนำเข้าปลาหมอสีคางดำ ปลาหมอมายัน และปลาหมอบัตเตอร์ ใครฝ่าฝืนจะมีโทษทางกฎหมายครับ ปลาหมอคางดำอันตรายอย่างไร
แล้วก็ความร้อนเนี่ย
เนื่องจากปลาหมอคางดำเป็นปลาที่ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดีทนกับความเค็มได้สูง
ที่เจอ ว่าเราจะต้อง
ในขณะเดียวกันปลาสายพันธุ์นี้สามารถกินได้ทั้งพืชสัตว์
ว่า มัน
หรือซากของสิ่งมีชีวิต
ขึ้นมาเนี่ย
และสามารถย่อยอาหารได้ดี
ประชากร
จึงทำให้มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็ว
ในธรรมชาติเนี่ย
ปลาหมอคางดำยังไปทำลายตัวอ่อนของสัตว์น้ำ
ปลาที่
กินได้ทั้งลูกกุ้ง
ปลาที่เติบโต
ลูกปู ลูกปลา ทำให้สัตว์น้ำในธรรมชาติก็ค่อยๆ
การ
ลดลงไป และตัวมันก็แพร่พันธุ์ได้เร็วมากด้วยครับ
ไม่ได้ลด มันไป
วิธีแก้ปัญหาปลาหมอคางดำแพร่ระบาดในแหล่งน้ำธรรมชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรเทพเนียมพิทักษ์ หัวหน้าสาขาวิชาประมง คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แนะนำว่า วิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเผชิญกับเอเลี่ยนสปีชีส์อย่างปลาหมอคางดำ สิ่งสำคัญคือเจอต้องจับ เพื่อไม่ให้แพร่ระบาดไปยังแหล่งน้ำอื่น ควบคุมไม่ให้สถานการณ์แย่ไปกว่านี้ อีกวิธีคือการใช้ประโยชน์จากปลาหมอคางดำ เช่น การนำไปบริโภค ซึ่งภาครัฐอาจเข้ามาช่วยเพิ่มแรงจูงใจได้ด้วยการเพิ่มมูลค่า เพื่อให้ประชาชนต้องการจับปลาหมอคางดำมากยิ่งขึ้น ส่วนสุดท้ายคือการใช้ปลานักล่า เช่น ปลากระพงขาว หรือปลากดทะเล หรือปลานักล่าอื่น เพื่อไปทำลายลูกปลาหมอคางดำได้แต่อย่างไรก็ต้องมีการพิจารณาและคำนึงถึงความสัมพันธ์กับขนาดและสิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของปลานักล่าด้วย
แล้วก็ความร้อน เรา ว่า
และขณะเดียวกัน กรมประมงก็อยู่ระหว่างการศึกษาวิจัย เพื่อทำให้ปลาหมอคางดำเป็นหมัน เพื่อควบคุมประชากร
ไปใน อาจจะ
ลดการแพร่พันธุ์
ไม่
ซึ่งก็ต้องใช้เวลามากครับ ปัจจุบันยังไม่มีการระบุอย่างแน่ชัดถึงการนำเข้าของปลาหมอคางดำแต่อย่างไรก็ดี
มัน
ปลาหมอคางดำกลายเป็นปัญหาสำคัญที่ควรแก้ไขอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศ
เป็น
รวมไปถึงชาวประมงและเกษตรกรไทยครับ เราหวังว่าภาครัฐและเอกชนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ต้น
จะร่วมมือกันหาวิธีแก้ปัญหานี้ได้อย่างรวดเร็วครับ
การแก้ปัญหา การใช่ไหม ก็มีการเอานครสวรรค์ เรียน รวมถึงการเรียนก็มา ใช้ความร้อนความเย็น
ก็
สามต้น สามต้น สาม
ค่ะ
แล้วก็ ปัญหา มันข้ามประจวบคีรีขันธ์ ผ่านชุมพร ระนอง ราช ไปโผล่ที่นครเลย
ค่ะ
ผมก็ต้องคิดว่า ไอ้จังหวัดเหล่านี้มันจะมีไหม ไปที่นครศรีธรรมราชกับสงขลา
ค่ะ
เท่าที่พบนะ เดี๋ยวก็คงมีอันดามันเลย ขณะเดียวกัน จากสงคราม